บ่ได้
พักอย่างแม่
มาทางกลับดอก อยู่วัดเลาะห้วยห้วยอยู่
มาจังเลย
โรงงานผลิตมาได้
อืม
แจ้งเขา
แซ่บเลย
มาแม่
ครบเลยนะ
บ่คันเอาให้พ่อดอกแต่ว่าแซ่บพอดีพวกนั้น
ตำหน่อยบ่ได้เด้หมูตำหลายเด้ กินหลายเด้ โอ้ตำซะอีก
เนี่ยแค่
อืม
ให้อยู่
แม่บ่แล้วมานะ
เนี่ยแค่นี้อยู่ที่นี่กระปุกนึง
เปิดบ่
กินไหม
เราจะกินถึงปอนปอนตัว
อืมน้ำเอา
เราถ่ายกับเล่มนั่นคลิป
นี่
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ของใหญ่ปัง
มองกล้องบ่ได้ อืม
ครับ
มีผักเนาะผักบ่ได้ปลูก
อืม
เงินเบิดละ
พักอย่างแม่
มาผักกลับสะดอกต้องผักกลับ
อืม
กินน้ำไม้กลับเอา
อืม
เขาตำบักหุ่งอยู่ยังฟักอยู่มาให้เราจักหน่อย
ตำหุ่งบ่แม่
แล้วน้ำตำหน่อยพวกนี้มาตำหุ้งก็ตำหน่อย
ฟักอยู่
ทำเป็นเนื้อเนี่ย
ฮะ
ทำเป็นเนื้อเลยเนาะ
มัน
หลักๆคือตำบักหุ่ง
ให้มันเนาะ
นั่นล่ะ
ได้อีหามขึ้นหอดหาเจ้าของมา
เอาแม่ลูก
ไปขอรถจะเล็งก่อนนะ
ลงมามา
มันอยากคือกัน
เออ
ปานมาโครถ
อืม
อยู่วัดเลาะห้วยห้วยอยู่
มาจังเลย มานำกัน
อืม
ลงมาแป๊บซี่แป๊บซี่ลงไปมา อืม
เราซื้อตามแล้วน้องเหรอบ่ดื้อ
หนึ่งปลาได้ไหนตาตาตำบักหุ่งอยู่ทั้งปักอยู่โรงงานผลิตมาให้
อืม
หนึ่งปลาเนี่ย
คนมาแล้ว
ปลามัน
บอก
น้ำนี่ขึ้นนี่น้ำขึ้น
มา
นึ่งปลานะนิดขอบคุณโทษนะ
ต้องเสียบตำหุ้งขาดบ่ได้
กินข้าวแห้งเขาก็จะกินไม่ได้หรอก
อ่าโอเคแล้ว
ตั้งแต่วันกินเราส่งน้ำเข้าไปกับเครื่อง ลืมมือเจ้าหมูข้าว
อืม มันจะกินข้าวบ่แล่นบ่เยอะ
บ่เข้า
มามาคุณธนมันห่วยมาว่า
มาแม่ง
แบ่งไปพ่อกันนะนิดเนาะ
แซ่บเลย
จาน
เนาะแบ่งไปพ่อ
ไปให้
แบ่งไปพ่อเนี่ยนะ
เอาอีกแล้วใช่พวกนี้เมื่อวานมาเลยเกลือให้
ครับมันเนี่ย
ครับ
ครับบ่แบ่งมา
กูกินมาเพิ่นเนี่ย
อืมครับ
กินหรือบ่
ตัวนะ
นางแม่บ่กินกับนางแม่
ต้องรสนี่ตำหุ่ง
อืม
ต้องเอาเราคาวอ่ะ
ปูกินกันเลย ปูกิน
ตำหุ้งเนาะ
นี่ก็พอดีปูต้อง
ตำมะละกอ นี่แหละ
ซื้อตลาดคำหมื่นวันเนี่ย20 บาท
เนาะ ปูลวก
พอหนูว่าไม่ค่อยมองสักกลาง โอ้ตำหุ่งคักขนาดเลย
เอาน้องคุณได้จ้ะ
กินเกี๊ยว
คุณ
โอ
อาหารธนาคาร
้ ก็แล้วก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออ
ไปพูดแล้ว ยากขึ้นยังนี่นะ
อืมครับ
นี่อาจารย์เป้าเลยเช็คกล้องนะ
มันไปวุ่นวายข่อยมันแล่นน้ำข่อยไป
เช็คกล้าง หือเอาเส้นกลางอยู่นะ
ไปถ่ายไอ้พี่ตั้งโดนเนาะ
ข้างปลาย
ข้าไปท่ามาแล้วว่าเจ้าคือมาซ่าได้แมวทั้ง ข้าบักสร้างมาทั้งเลย
เอาไปเลย เส้นกลาง
บักสร้างมันลงรถนั่นดิ บ่กล้าขี่หนีนะ
อันนั้นเมื่อกี้รถ ไปถามมัน ก็จะหอดบ้านก็จะหอดสวนมันกระโดดตุ๊บมาปากก็หล่นเหยียบไม่เหยียบ โอ้
เอ้ายายนี่บ่ฮอดจักเทื่อนั่งก็ไปเล่ตั้งโดนเนาะ
ดูส่วนอย่างเหรอ
เออออกไปได้โดนแล้วเด้ นั่งถ่ายเพิ่น ว่าสิว่าเพิ่นถ่าหมาโอ้
นี่ก็คุณ อยู่
เอามาเขาปุ่นเนี่ย
เรื่องหาไก่มาต้มเด้อ
เอาแซ่บตำหง
ก็
หืม
ไก่ผู้ใดมีแต่หาไก่มาต้ม
โอ้บักเล่เนี่ยแตกยาวอยู่สวนเนี่ย
เออหาเออ จับมาขาย
ซื้อมาต้มสู้กินแรงซื้อแบบ
คือต้มสู้กินอยู่
มีอยู่ประเด็นใจนี่ขายอยู่บ่
เอาสองโต
ใส่เผือกกันแล้ว
เออ
เอาก็พอดีนะ
จับไม้บนรถขายรถกระบะ
วันเนี่ยตัวนั้นจำไม่ตัวนึง
อยากโต
ตรงนั้นบอกการไปเปลี่ยนไม่
เฮ้ยมันตัวเดียวนี่วะ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวาน
ตีนะ
พ่อกินอยู่ปะตัวใหญ่อยู่ปะ
แต่ว่า
สองตัวเอา
บอกกันนะมาอีกตัวนึงก็ได้อยู่นี่ก็มีตัวนึง
ตัวโตซ้ำเมื่อคืนนี่แล้ว
พอบ่ละสอง
แต่ผู้หมามาให้หมู่บ้านก็ได้กิน
จะไปกุ้มมาให้อยู่กลัวละ
อืมเอาว่าตัวนู้นเหรอ
เอามาอีกตัวนึง
เราไม่มาขึ้นเนี่ย
โอ้มันขึ้นตัวกุ้มมาให้เนาะ
เอามาให้หมูไว้
มันขึ้นกูถึงเลขมันขึ้นอยู่
อืม
เลข
มาปาก
ยกเบียร์ไปล่างผมยัง
ชื่อเบียร์
ว่า
นี่มา
ผู้ใดถือเลข
มันบ่ถือข้อวะ
มันขึ้นที่กูถึงเลข
ไม่มีเหรอ
มันบ่ถือข้อมันเยอะเบียร์
กูเอาไปหาบักเล่มันไปบอกมันใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยซอย
เยอะ
กำลังครัวไก่อยู่พอดีเลย <laughs> อยู่อีกสองคนเมื่อคืนนี้ <laughs> ที่บอกจุน
บอลเนี่ยแก้มมีอยู่หรอก
ไม่ต้องบอกตุนบอกตุนตุนไม่กิน
มันห้องว่าเพื่อน
พัก
เขาของมันนี่วะ
เนี่ย
ผู้สื่อนะพี่
เนี่ยแก้มมันแน่นแก้มมีอยู่
นี่ไหน
ห้องไป
อยู่โคตรเก็บเลย
โอ้มาแรงมาโอ้ยต้องห่วงแล้วนะเจ้าของวะ เจ้าของต้องเสียหนักด้วยนี่
ต้องวัน
นิด ตำฮุงเบิดแล้ววะ ตำไม่พี่มิตรอีกเนี่ย
โอ้ ตำหุงตำหน่อยใช่ป่ะ มันขายดีไหม แม่ค้าร้านนี่ขายดีเว้ย
มันเอาสิดอก
เออ ตำมารถ ตำให้เรารถเบิดแล้วนี่อยู่เนี่ย เออ เออ ตำมารถ ฟังมารถ
ฟังมารถ ตำแตงแซ่บเหมือนกัน
เราปากก่อน เราไปแล้วก็กิน
มันคือเหมือนเมื่อ เดี๋ยวเอาเงี้ยก้าวขาบอกเมื่อ
เดี๋ยวย่ำบอกเลยเรื่องใจจะปาก
แล้วส่วนนี้ก็ไข่ดอกเว้ย มันคาหากยางมันกินง่ายโพด
แม่น
บาดนี้ก็ตึกตึกตึกอยู่เว้ย
ไปกลับมาแถวแล้วครับ
ฮะ
ไปกลับมาแถวแล้ว
เดี๋ยวอยู่มันคาน้ำหากยางเหรอ
แถวกันแล้วนี่ คุณสองแถว
ยางมันละมัน
ไม่เป็นไร มันเป็นอย่างดอก
ใส่ก้มยาง
ผมอยากมันแล้วมันได้กินด้วยกันแหละ
อยากมันได้กิน
อยากได้กิน หนักเสียนั่นดอก รถไถค่อยกินเอาอันนี้
ตัดเอา
เอาแม่
รถไถไถแล้วก็รถเครื่องตัดหญ้าได้มันหลอกมันนะบอก เอาไปแกง
มาปาก
โอ้ย อย่ากล้าอย่าใจ
อืม
กินน้ำยา
โอ้ย ต้นมันน้อย ต้นมันน้อยกว่าอยู่พุ้น
มันสัตว์นี่กินไข่อยู่
มันคนหลาย
อืม นี่แกนงานมันเนาะ
เกี่ยวกับเขารายการเนาะ
ปลูกพร้อมกันมันนั่น
ปลูกพร้อมกันนี่
ก็บ่ขึ้นกันอยู่
จักเบี้ยมันหน่อยคน ยางมันคนละอัน แต่มันหลายปี มันอันดินมันหลายปีเนาะ
อืม
ดอกหญ้ามันเบี้ยมันน้อยอยู่นี่แหละ เบี้ยท้ออย่างนี้ ข้าง
หอนบ่แซ่บ
เบี้ยเลย
เอาน้ำเมียบักนัดเอาให้เนาะ
เบี้ยเท่าไหร่ก็ 45 35
จำไว้เลย เอาว่าให้เงาเลือกเอาหน่อยเบิดตรงอันงามไอ้มนต์ ตัวมนต์มาอันน้อยกว่ามาเมื่อแต่ยังต่างงามมาเขาคัดน้อยกู เขาบอกว่าปาก
เออ มันถ้ามันอยู่ตอนดูแลแล้วมัน
งาม โอ้ย ตัวถึงงามได้เนาะ
มันก็สูงใหญ่คือบ้านเหรอวะ ใหญ่มันก็เร็วกว่าเนาะ <laughs> เบี้ยใหญ่อะ คนนี่แหละ
ไปเก็บเรียกคนนี้น่ะ
ยางที่จันทร์นะจังหวัดงาม
ได้อยู่
ดินเราบุกเบิก
เออ
ปลูกรุ่นตู้ทองเนาะ
อืม
นี่มา
ขึ้นใหญ่คนของตู้ทองใหญ่ขนาด
ว้
ใหญ่คนเกือบโคตรของไอ้เนี่ย พากันหมดเลย เราบุกเบิกป่า
อ่า
ตักปุ๋ยไปให้ย่าเพิ่นก็ใส่ได้ร่องสองร่อง ได้ใส่ไปนำกันละ แล้วสวนเทิงกับสวนลุ่มกับเครื่องแล้วล่ะ ทำเครื่องกันแล้วเนาะ
อืม เครื่องละ
แล้วอีกหน่อยเดียว
บ่ ยังสวนเมียฝรั่ง
เฮ็ดบ่พอ 2 ชั่วโมงดอก
ตอนบ่ายไปเอาสวนเมียฝรั่ง
เออ เป็นมันได้เวลามันแหละ แต่ว่า
เพราะว่ามันอัน
บอกคน บอกคนหัวหน้า เฒ่าแก่รถ เดี๋ยวลังนึงกัน 600 700 <laughs> มื้อแลงต้มไก่เลย โอ้ ตำบักหุ่งขายดีครับร้านนี้ แซ่บ แตงมานี่
ทำมาวันนี้บ่แซ่บได้บ่
อันนี้นะ คลุกต่อไปบ่
กินจากแม่
สองที่สามมาแล้ว
บ่ได้ บ่ได้
ตำบักหุ่งเบิด แม่ตำบักหุ่งยังอยู่อยู่
ยังหน่อยๆ จำน้ำ
เดี๋ยวผมตำแล้ว ของเรา ของเราแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เรียกไงผม เดี๋ยวอยู่เปล่า
เดี๋ยว แม่ค้าไม่บ่ประเมินลูกค้า
บ่ นึกว่าไปบ่หลายอะนะ
ตำซ้ำนี่แหละ
เออ บ่ายโมง บ่ายโมง
แซ่บนะ
บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งเหรอ
ตำได้ก็จะมันก็แซ่บ
ปากนั่งประกอบ ปากนั่งประกอบ นั่งประพิษเป็นผู้ซื้อ
โอ้ ครับ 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 อันนี้อะไร รสชาติแซ่บอยู่
เอา
พอละ
ยังไงมันจะน้อยนะ
คือมีตำ